เอาส่งเสียงให้บิ๊กหน่อยแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับผม
ทำไมเรียกเร็วจังอ่ะ
วันนี้ เอาก็มาคุยกันก่อนไง
อ๋อ
คิดถึงลิศไม่ได้เจอนาน
ยังไม่ได้ ใจเย็น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติดเราเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติด
เออลิศคิดถึงกันเพื่อนเพื่อนคิดถึงกัน
อ๋อ ไม่ยังไม่ได้สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการเลย
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอนเสิร์ตการกุศล
ครับ
กันริทครั้งที่สาม
ครับชอบมากชื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะ
ชื่อว่า
ไปดูในป้าย
อ่า
เขาเขียนมาลิฟกันคอนเสิร์ตการกุศลกันลิฟ
อ๋อ คือคือชอบที่มีการสลับชื่อกันไปมา
คือคืออยากรู้ว่าสลับทำไม นี่คือถ้าเกิดคุณป้าเดินมาเนี่ยไม่รู้จักว่าไหนลิฟไหนกันเนี่ย
ไม่คือ
ป้างงนะ
ฤทธิ์กันอันบนเนี่ยมันคือรูปฤทธิ์อยู่ซ้ายมือไงแล้วกันอยู่ขวามือมันเป็นฤทธิ์กัน
อ๋อ อ่า
แต่เออล่าสัตว์ทำไมวะ
เออนั่นแหละ งงไหมล่ะ
คอนเสิร์ตการกุศลกันฤทธิ์
กันลิฟ
นะฮะเออนั่นแหละ
ไปดูนะฮะ
วันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้แล้วก็แฟนคลับของกันของฤทธิ์แล้วก็แฟนๆชาวสุพรรณนะครับที่มาร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้
ครับ จริงๆวันนี้เป็นการทำบุญ
ใช่ครับมอบให้กับ
ที่ไหนฮะ
วัดตรีวิสุทธิธรรมครับผมเป็นรายได้ที่ให้กับวัดตรีวิสุทธิธรรมเลยนะครับวันนี้ได้บุญกันทั่วหน้าเลยชาติหน้าฉันใดได้มาเจอกันกับฤทธิ์อีกเนอะ
เออ
นะครับ
ผมชื่นชอบคุณมากเลยคุณนั่งท่องชื่อวัดตั้งแต่อยู่หลังเวที
ชื่อวัดว่า
ฮะ
ผมจะบอกให้ครับ คนนี้ตอนนี้ไม่มีสมองจำอะไรแล้วครับ เมื่อคืนจำเนื้อเพลงใหม่กี่เพลง
หูห้าเพลงได้
ทำเพื่อคุยขนาดนี้ครับผมไม่รักเขาได้ไง
ไม่
ผมเองผมเองก็ต้องมานั่งท่องเนื้อเพลงใหม่ร่วมกับมันด้วย
ไม่ใช่
นะมีบางเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อนวันนี้
ไม่ใช่นี่คือไม่ได้คือคือใจอาโอเค เนี่ย
อะไรพูดให้รู้เรื่อง
พูดยังไม่ถูกเลยไม่คือใจเราก็แบบอยากมอบความสุขอยากเอออยากให้เขาฟังเพลงใหม่ๆบ้างไม่ใช่ว่าเอออามาก็เขาก็จีบเขาก็จีบ
อ่ะ อืม ครับ เออ ดีดีดี
นี่ก็งงเลยจีบหรืออะไรจีบมาห้าปีไม่ติดเลย
ติดแล้วเลยเลยแบบอยากให้คนอื่นฟังเพลงใหม่บ้าง
เปลี่ยนแนวบ้างแต่ ไอ้ไอ้เราก็เป็นคนดีเกินไงเอออยากให้เขาฟังเพลงใหม่เยอะๆไอ้เราก็เลือกมากันแบบเออเพลงเจ้าหญิงเดี๋ยวออกออก
ครับ
เพลงเพลงนี้เคยร้องออกออกออกสุดท้ายไปมาคือเพลงใหม่มีห้าเพลงนะฮะแล้วนี่ยังไม่จำเนื้อนะครับแล้วก็ถึงวันตีหนึ่งนะครับนี่ก็จดไว้ในมือ
ไม่มีกฎจริงๆคือของริทเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบ
ครับ
เออแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับของกันเนี่ยรักยังไงก็รักอย่างนั้นนะครับ
ใช่
ภูมิเดิมยังไงก็ภูมิเดิมอย่างนั้นมั่นคงในความรัก
อืม
ระยะทำใจเมื่อไหร่ก็ระยะทำใจอย่างนั้น ตอนนี้ครึ่งใจมาประมาณ
ครับ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วใจคุณอยู่ครึ่งหนึ่งมานานมาก
ใช่ครับ
ประมาณสามปีแล้วมั้ง
นะวันนี้ก็รอริทมาเติมเต็มไง
หัวใจเป็นเธอ เดี๋ยวก่อน
ครับผม
เฮ้ย เฮ้ย you
ไม่เจอกันนานไม่เจอกันนาน
my friend
เนี่ย
ไม่เจอกันนานคนเราต้องคิดถึงกันใช่ไหมฮะ
ครับ ต้องทักทายกัน
ปกติ
ปกติแล้วเนี่ยเมื่อประมาณ
ห้าปีที่แล้ว
อ่า
เวลาเราเจอกัน
เราจะทักทายกันแบบเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
อ่า อันนี้คือภาพที่ทุกคนเคยผ่านไปเคยผ่านไป
อันนี้คือห้าปีที่แล้วเพราะว่าเพราะว่ามัน มันเจอกันเมื่อตอนนั้นยังไม่สนิทเท่าไหร่
อันนี้คือหลังจากที่เราผ่านมาห้าปีแล้ว
เราผ่านห้าปีแล้ว
ความสัมพันธ์มันต้องลึกซึ้งมากขึ้น
ใช่เราได้ทำอะไรกันมามากขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราเจอกันเนี่ยมันจะกอดธรรมดาไม่ได้ครับ
ใช่ครับคืออยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเราเราทำกันมาหลายอย่างมากนะครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไร
หมายถึงกิจกรรมที่เราทำกันเราไปร้องเพลงด้วยกัน
อ่า
ร่วมคอนเสิร์ตกัน
ถูกต้อง
ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นการทักทักทายด้วยการกอดกันเนี่ย
ใช่ครับ อ่า
มันเป็นเรื่อง normal
normal ธรรมดาปกติ
ใช่มันเป็นสิ่งที่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เอส ดี เลยอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
อ่ะเรียนนี่เรียนอะไรมา
เรียนหนังสือ
ไม่เรียนเรียนเศรษฐศาสตร์ไม่เหรอ
ครับเมื่อกี้ฟังไม่ชัดเมื่อกี้
แล้วคุณคุณไม่รู้จักของ เอส ดี ได้ไงฮะเนี่ย
S D สอง S
ตายแล้วคุณไม่รู้จักกราฟ variation เบ้ซ้ายเบ้ขวาได้ไงครับ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคือผมเรียนให้จบๆไปครับผม
ครับ
ตอนนี้ผมเรียนจบแล้วนะครับทุกคนครับผม ขอบคุณครับก็เดี๋ยวให้กำลังใจนิดนะเหลืออีกกี่ปี อีก
ปีกว่า
ปีกว่าก็จบแล้วเหมือนกัน
ดีใจมากจริง
พูดถึงไอ้นี่อยู่ การทักทายอยู่
กูเริ่มตามมึงไม่ทัน
ทักทายยังไงห้าปีผ่านไปมันต้องมากขึ้นมากขึ้น
ไม่ได้เจอกัน ครับ
อันนี้เคยเห็นแล้ว
ฮะ
เคยเห็นแล้วอันนี้คือแค่มองหน้ากันเคยเห็นแล้ว
การ
เชื่อไหมครับว่าคอนเสิร์ต Seven Wonder ที่ผ่านไป เล่นสองรอบ
ครับ
มีซ้อมด้วยทุกรอบที่มีการเล่นก่อนที่คอนเสิร์ตผม
เนี่ยว่าแล้วต้องมาเล่า ไอ้ที่ไอ้ที่เกี่ยวความไอ้ที่เกี่ยวความรักไม่ได้เลยอ่ะ
ลิ ลิต้องลิต้อง ลิต้องขอกันเสมอว่า
อัน พอพอพอเปลี่ยนเรื่องนะฮะ
ว่าว่า นะ
ไหนบอกว่ารีบเตะบอลไง
เฮ้ยเตะไว้ที่หลังนะอยู่กับเพื่อนก่อน
โอ้ย
เวลาเวลาขอขึ้นคอนเสิร์ตทุกครั้งพี่จะบอกว่ากัน
ครับ ขอกำลังใจหน่อย
ไม่ใช่ เฮ้ยมึงอยู่นี่ก่อนแล้ว กัน
อ่ะ
จุ๊บหน่อย
เดี๋ยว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  ไม่มี คือคือ
อ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่จุ๊บ
ไม่ใช่จุ๊บ
จุ๊บปากหน่อย
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
การพูดเล่นนะฮะ
ไม่มีตรงตรงนี้
จริงๆเขาก็เตรียมน้ำให้สี่ขวดนะ
ประหยัดพลังงานช่วยชาติไง จริงๆมันอร่อยกว่า
เฮ้ยทีมงานครับน้ำปูดนะฮะ
อ่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มามีโอกาสมาเจอ
เอาก่อน อืม
แฟนคลับของริทแล้วก็แฟนคลับของกันนะครับวันนี้ก็เหนียวแน่นนะ
ครับ ไม่ได้เจอกันนานมาก
ไม่เจอกันนานมาก
ประมาณสิบเจ็ดปีนะครับ ไม่ถึง
ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าเลย
ไม่คือคือจริงๆเนี่ยปกตินี่เป็นนี่เป็นคนพูดน้อยนะแต่ว่าแบบ
ใช่เปล่า ดูจากเสียงโห่ก็รู้ว่าไม่ใช่
ไม่ไปงานอะไรเงี้ยก็จะแบบพูดน้อยกว่านี้เวลาซ้อมเนี่ยพูดน้อยกว่านี้
อ่า
พอเจอกันมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสียงที่แหบเนี่ย คือนี่ก็พยายามหยุดพูดนะแต่แบบก็มันแบบมันไม่รู้อ่ะมันพูดอ่ะ
อ๋อคือคือจะบอกว่าที่เสียงแหบเพราะว่าพูดกับกันเยอะ
ใช่
แต่ว่า ก่อนจะพูดก็แหบแล้วนะ
อย่าอย่าอย่า
วันนี้เตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะครับอยากฟังกันไหมครับทุกคน
ใช่
วันนี้ที่บอกว่าทั้งริทเองกันเองก็มีเพลงใหม่ๆมาฝากทุกคนกันถ้าอยากฟังแล้ว
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องส่งเข้าให้เดี๋ยวส่งเข้าไปเอง
เนี่ย
ตั้งสติ
พออยากทำอะไรให้ริทก็ไม่เคยทำให้กันตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ต้อง เออ มันก็ฉลาดเนาะ คือเราก็มองหน้ากันตึ๊กตักตึ๊กตักตั้งนานเฮ้ยต่อไปแล้วเป็นคิวที่อยู่คนเดียวจะส่งการเข้าหลังเวทียังไงดีมันก็เล่นลูกงอนไปเออ มันยังไม่ทันรู้เรื่องเลย อาการนี้นิดไงจำได้เหรอ อ่านะฮะ